โยโยโย เที่ยงตรงเจอกับคลึงหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงหนังทุกช่องทางเจออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมชมรมลูกหนังได้ที่ แอท เอ็ม วี พี สามสิบสาม ครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์ Friday Night นะครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลาตีสองครึ่งครับฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีนะครับเอาส์บวกอันดับ สิบห้า จะเปิดบ้านเจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อันดับ สี่ เอาบวกมี เจ็ด แต้ม จากการชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ ห้า เกมล่าสุดในลีกแพ้คาบ้านกับไลป์ซิกมา ศูนย์หก แถมกลางสัปดาห์เล่นเดเบโพคาวนะครับก็แพ้คาบ้านกับโบคุมมา ศูนย์หนึ่ง ตกรอบนะครับซานโดวากเนอร์เนี่ยอยู่ในช่วงกำลังขาดความมั่นใจครับตัวหลักๆก็มาซิมาคุมเกมรับ ตรงกลางก็โรเบลโฟรฮาโนออเมสเซงโกนะครับแนวรุกนำโดยฟาเบียนไรเดอร์เอเลียสซาอิดข้างหน้าเป็นอเล็กซิสโครสนะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถม หนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
เจอกับดอร์ทมุนด์มี สิบเจ็ด แต้มจากการชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง นะครับเกมล่าสุดในลีกเปิดบ้านเบียดชนะโคโลนมา หนึ่งศูนย์ ครับกลางสัปดาห์เล่นเดเบโพคาวนะครับต้องดวลจุดโทษนะครับบุกไปชนะจุดโทษแฟรงก์เฟิร์ตเข้ารอบต่อไปคืนวันนี้เอมเรชานยังเจ็บลงไม่ได้นะครับแต่ว่าคาดว่าแกนหลักจะกลับมาเป็นตัวจริงนะครับเพราะว่ามี rotation จากเกมยูเกมบอลถ้วยบ้างชลอตเตอร์เบกเกมรับตรงกลางมาเซลซาบิเซอร์ฟลิกเมชานะครับแนวรุกก็คาริมอเดเยมี่แม็กซิมิเลียนไมเออร์กองหน้าชิรูกูลาซี่นะครับเจอกันฤดูกาลก่อนเหลือเชื่อเหมือนกันนะครับเอาส์บวกเอาชนะดอร์ทมุนด์ไปกลับในบ้าน สองหนึ่ง เกมเยือน หนึ่งศูนย์ คู่นี้ก่อนเกมเขายังมองดอร์ทมุนด์บุกมาเป็นต่อครับสถิติเอาส์บวกข่มดอร์ทมุนด์เหมือนกันนะครับเมื่อฤดูกาลที่แล้วแต่พี่เจิดมองว่าสถานการณ์ตอนนี้มันต่างออกไปคือเอาส์บวกอยู่ในช่วงขาดความมั่นใจนะครับเกมรับแย่ครับมาเจอดอร์ทมุนด์ที่เกมรุกกำลังมาดีครับหน้าวัดใจดอร์ทมุนด์นะครับเล่นเล่นเกมเยือนก็จริงแต่ดีกว่าจะบุกมาเบียดอย่างน้อยหนึ่งประตูเก็บสามแต้มนะครับให้เชียร์โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เป็นคลึงหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย